การแสดงพื้นเมืองสี่ภาค โดยคุณครูกุลการโพธิปัญญา ครูประจำวิชานาฏศิลป์ไทย โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย การแสดงพื้นเมืองสี่ภาคประกอบไปด้วย หนึ่ง ภาคเหนือ สอง ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม ภาคกลาง และสุดท้ายคือ สี่ ภาคใต้ค่ะ การแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ นาฏศิลป์ส่วนใหญ่จะมีความอ่อนช้อยอ่อนหวานสะท้อนวิถีชีวิตของชาวเหนือที่สุภาพอ่อนหวานและอ่อนโยน โดยการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือเรามักเรียกว่าฟ้อน มีลักษณะคล้ายระบำ คือมีผู้แสดงหลายคนเป็นชุดเป็นหมู่ ร่ายรำท่าทางเหมือนกัน การแต่งกายเหมือนกัน มีการแปรแถวแปรขบวนต่างๆ แต่ที่ไม่เรียกว่าระบำ เพราะฟ้อนมีลักษณะและลีลา มีจังหวะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกับระบำชนิดอื่นๆ ตัวอย่างการแสดงภาคเหนือ หนึ่ง ฟ้อนทีหรือฟ้อนล่ม สอง ฟ้อนสาวไหม สาม กลองสะบัดชัย และ สี่ ฟ้อนกิงกะหลาและเต้นโต การแสดงพื้นเมืองภาคกลาง นาฏศิลป์ภาคกลางจะมีความหลากหลาย มีทั้งสนุกสนาน ร่าเริง และอ่อนหวาน แสดงถึงวิถีชีวิตการประกอบอาชีพการทำนา การทำเกษตร ภาคกลางเป็นที่รวมของศิลปะและวัฒนธรรม การแสดงจึงมีการถ่ายทอดสืบต่อกันและพัฒนาดัดแปลงขึ้นเรื่อยๆ จนบางอย่างกลายมาเป็นการแสดงนาฏศิลป์แบบฉบับไปก็มี เช่น รำวง เป็นต้น ตัวอย่างการแสดงของภาคกลาง หนึ่ง รำเถิดเทิง สอง เต้นกำรำเคียว สาม ระบำฉิ่ง และ สี่ รำสีนวล การแสดงพื้นเมืองภาคอีสาน นาฏศิลป์พื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานจะมีความเรียบง่าย เน้นความสนุกสนาน และสะท้อนถึงความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนื่องด้วยประชาชนมีความเชื่อในทางไสยศาสตร์ มีพิธีกรรมบูชาภูตผี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การแสดงจึงเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวัน และสะท้อนให้เห็นถึงการประกอบอาชีพและความเป็นอยู่ได้อย่างดี โดยการแสดงนาฏศิลป์ภาคอีสานพื้นเมืองนั้น ส่วนใหญ่จะเรียกว่าเซิ้ง ตัวอย่างการแสดงพื้นเมืองภาคอีสาน หนึ่ง เซิ้งกะโป๋ สอง ฟ้อนภูไท สาม นางไหกับแก๊บ และ สี่ เซิ้งสวิง การแสดงพื้นเมืองภาคใต้ นาฏศิลป์พื้นเมืองภาคใต้ มีลักษณะที่คึกคักสนุกสนาน ถ่ายทอดชีวิต ความเป็นอยู่ ลักษณะภูมิประเทศ อาชีพของคนในท้องถิ่น โดยทั่วไปภาคใต้มีอาณาเขตติดกับทะเลฝั่งตะวันตกและตะวันออก ทางด้านที่ติดกับมาลายู ทำให้รับวัฒนธรรมของมาลายูมาบ้าง การแสดงภาคใต้มีลีลาท่าทางคล้ายกับการเคลื่อนไหวของร่างกายมากกว่าการฟ้อนรำ ซึ่งจะออกมาในลักษณะของการกระตุ้นอารมณ์ให้มีชีวิตชีวาและสนุกสนาน ตัวอย่างการแสดงพื้นเมืองภาคใต้ หนึ่ง ระบำล่อนแร่ สอง โนรา สาม หนังตะลุง และ สี่ ตะลีกีปัด หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้นักเรียนเข้าใจเรื่องนาฏศิลป์ไทยพื้นเมืองสี่ภาคมากขึ้นนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ